จิ๋วแม่พี่ตีแล้วมีอาการคลายมือเร็วเว้ยก็บอกว่าพี่คลายมือเร็วคืออย่างนี้พี่ตีลงมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันลงพื้นก่อน นะครับแล้วพี่แก้ยังไงก็พี่ก็เลยมาซ้อมโดยการที่เอามือทำเลยฮะมาไม่ให้มือมันคลายเร็วไม่ให้มือมันคลายเร็วพี่ก็จะฝึกอยู่อย่างเงี้ยนะครับนี่คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุพี่ต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุต้นเหตุคืออะไรก็ต้นเหตุก็คือว่าพี่ไม่มีการเซ็ตข้อมือนะครับการเซ็ตข้อมือในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมเมื่อลากไม้มาแล้วนะครับเมื่อผ่านหน้าขาขวาลากไม้มาแล้วไม้ขึ้นมาถึงจังหวะที่ backswing พอจะขึ้น top swing พี่ต้องมีการเห็นไหมฮะไม้มันต้องอยู่สูงกว่ามือขึ้นไปจนถึง top swing แต่ในขณะเดียวกันนะครับที่ตีแล้วเนี่ยมีอาการลงพื้นก่อนคือตีหลังลูกโดนพื้นก่อนโดนลูกนะครับพี่ลากไม้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะไม้มันจะอยู่มือมันจะอยู่สูงกว่าไม้ตลอดมือจะอยู่สูงกว่าไม้ตลอดแล้วไม่มีการเซ็ตข้อมือพอพี่ไปเซ็ตข้อมือในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมไม้มันก็เลยถูกคลายมาแบบตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมมันก็เลยทำให้พี่ตีโดนพื้นก่อนโดนลูกนั่นก็คืออะไรฮะเมื่อลากไม้ผ่านหน้าขาขวาไป backswing ขึ้นไปแล้วพอถึง top swing ให้มีการคลายมือลงมาเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ขึ้นมาถึง backswing ขึ้นไปแล้วให้ไม้อยู่สูงกว่ามืออย่าให้มืออยู่สูงกว่าไม้ให้ไม้จังหวะ backswing แล้วให้ไม้อยู่สูงกว่ามือไม่ใช่มืออยู่สูงกว่าไม้นะครับแล้วก็จะตีลงมาที่ลูกแหละนะครับไม่โดนโลกก่อนโดนลูกแล้วทีนี้นะครับไอ้จิ๋วมือปราบสวิงเพี้ยน 0826214505